มีใครบ้างครับพยายามจัดแสงไฟไลฟ์สดขายของออนไลน์แล้วเกิดอาการแบบนี้ แสงไฟตกใต้ตาหน้ามืด สีสินค้าเพี้ยน ผิวไม่เนียน ด้านหลังมืด สีสินค้ามืด แล้วคุณก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแค่จัดไฟทำไมมันดูยุ่งยากจัง คุณก็หาวิธีอื่นมาเพื่อทดลอง เช่น ซื้อไฟมาตั้งเยอะๆ หลายๆจุด ตั้งด้านหน้าเต็มไปหมด บางทีภาพของคุณก็สว่างเกินไป และทำให้ไม่สวยอีก และทำให้คุณหมดเงินอีกเยอะ บางคนคิดแค่ว่าซื้อมาใช้งานไปก่อน พอมีเงิน ค่อยไปซื้อตัวใหม่มา แล้วถ้าคุณคิดแบบนี้แล้วแล้วก็จะทำให้คุณเสียเงิน เสียเวลา เพราะอะไรครับ เพราะคุณซื้อหลายรอบ แต่ถ้าคุณซื้อรอบเดียว ซื้อให้ตรงตามที่ต้องการ จะทำให้คุณประหยัดเงินอีกเยอะ และในการจัดแสงง่ายๆเลยนะครับ คุณมีกล้องกับขาตั้งกล้องใช่ไหมครับ กล้องกับขาตั้งกล้องให้ตั้งไว้ด้านหน้าของเรา แล้วจะมีไฟตั้งไว้ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาด้านหลังของกล้อง ไฟไลฟ์สดที่ใช้กันส่วนใหญ่ถ้าแบบโปรๆหน่อยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ซื้อไฟที่มีราคาหน่อย เพราะจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่าย ในที่นี้ครูจะให้ใช้อยู่แค่สองตัว ไฟสองตัวคือหนึ่งคู่ซ้ายขวา ให้วางไว้ซ้ายขวาด้านหลังของกล้อง ตามที่ในรูปขึ้นเลยนะครับ เวลาที่คุณโชว์สินค้าที่เอาสินค้าเข้าไปใกล้ๆกล้อง จะทำให้ภาพของคุณไม่มืด เพราะไฟอยู่ด้านหลังของกล้องซ้ายขวา ดังนั้นการจัดแสงไฟถ้าเลือกใช้ไฟที่ดี จะทำให้ผิวเนียนสินค้าตรง และดูพรีเมียม ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะเกิดการซื้อซ้ำ เพราะสินค้าของคุณตรงปกนั่นเอง